สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำคุกกี้เนยสดนะครับ ส่วนผสมแค่ สาม อย่างนะครับ ไม่ใช้เครื่องตีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะครับว่าอย่างนะครับ ก็จะมีเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ มีน้ำตาลไอซิ่งนะครับ แล้วก็มีตัวของเนยนะครับ เนยสดนะครับ ตัว น้ำตาลไอซิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้อีกรอบหนึ่งนะครับวิธีการทำเนาะทำง่ายๆนะครับ ใช้ส่วนผสมแค่สองอย่างนะครับ ถ้าใครหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็ทำเอง ที่บ้านก็ได้นะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมภาชนะเนาะ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่เนยลงไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆผมจะผมจะตวงด้วยช้อนกลางเหมือนเดิมเนาะ หนึ่งช้อน ผมจะใช้เนยทั้งหมด สามช้อนนะครับ ก็ สามช้อนพูนๆนะ ก็จะใช้ตะกร้อมือนะครับในการคน จากนั้นก็จะใช้พายนะครับในการ เขี่ยตรงปากนี่ออกมา โอเคครับ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวอัตราส่วนผมจะให้ไว้อยู่ข้างใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ คนครับให้น้ำตาลไอซิ่งกับตัว เนยของเราเข้ากันดีเลยนะครับ โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะใส่ตัวของแป้งนะครับ ผมใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดานะครับ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวอัตราส่วนผมจะให้ไว้ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เนาะ ถ้าใครไม่มีถุงมือก็ไปล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ ค่อยมาทำเนาะ ผมก็ใช้ ครับเพื่อนๆพอเรานวดได้เนาะสักพักหนึ่งก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย ครับเพื่อนๆเราก็มาเตรียมในส่วนของอ่าตัวที่เราจะนำไปอบเนาะผมจะใช้เป็นหม้อนะครับใบประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ที่มันสามารถตั้งได้นะ แล้วก็ใส่ฟอยล์ลงไปนะครับ เพราะว่าเอาแบบง่ายๆเนาะเราตั้งไว้อย่างนี้ จากนั้นผมก็จะนำตัว คุกกี้นะครับที่ผมทำไว้นะครับ มาขูด ก็ใช้มือกดกดกดนิดนึงนะครับ ถ้ามันเกินก็ออกไป ผมไม่มีตัวที่มันตักไอติมเนาะ เราก็เอาแบบนี้แหละ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ขอตัวไปทำก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆพอเราทำเสร็จแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเรียงไว้แบบนี้เนาะ แล้วทีเนี้ยผมก็จะนำไป อ่าอบในเตาแก๊สนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับเพื่อนๆขั้นตอนการอบนะครับ ผมก็จะเปิดไฟเนาะ เอาไฟ เอาไฟประมาณ กลางๆนะครับ ค่อนไปทางอ่อนนะครับ ใช้ประมาณนี้พอ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะนำ ขนมของผมนะครับ ลงไปแบบนี้ แล้วก็ ฝามาปิดครับ โอเค เราจะอบไว้ประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จนกว่าขนมเราจะสุกเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ พอครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าคุกกี้เราจะเป็นยังไง โอ้ ก็ ก็ถือว่าสีสวยอยู่นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ร้อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก้นมันเนาะ อืม ก้นไม่ไหม้นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเรา ปิดแก๊สเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาพักไว้ให้เย็นนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าเรา พักให้มันคลายเย็นนิดนึงนะ เราก็จะมาดูกันนะครับ ดูเนื้อขนมนะครับ แป๊บนึง ให้ดู นี่ นี่ก่อน มันโฟกัสอ๋อดูสิ ก็คือ อ่า ตัวเนื้อสัมผัสโอเคเลยนะครับ ตัวด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่ได้ไหม้นะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในเนื้อขนมกัน เดี๋ยวผมจะแกะนี้ให้ดูก่อน โห เนื้อขนม นี่ อืม ร่วนพอดีเลยนะครับ กำลังดีเลย ขอชิมก่อน อืม อืม อร่อยครับเพื่อนๆ หวานกำลังดีนะครับ หอมเนยมาก อืม อร่อย หอมหอมหอม ก็ยังไงลองมาทำทานกันดูนะครับ เป็นสูตรง่ายๆเนาะ เราไม่ต้องมีเตาอบก็ได้นะครับ โอเค ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ เพื่อนๆ ทำง่ายๆเองนะครับ ก็ส่วนผสมก็จะมีแค่อยู่สามอย่างนะครับ รสชาติอร่อยเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ